สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทักทายผู้ชมทางบ้าน มาให้ความรู้ผู้ชมทางบ้าน ต้นนี้เขาเป็นอะไรนะเอ็ดเนี่ย เนี่ยที่พี่เห็นขาวๆเนี่ย
มัน เพลี้ยแป้งครับ เนี่ยเพลี้ยแป้ง
อันนี้เขาเรียกว่าเพลี้ยแป้ง
ใช่ใช่ครับ
อ๋อนี่นะ
ทั้งหมดนะครับ
คือเป็นข้อควรระวังเลยสำหรับคนเลี้ยงโชคเก้าชั้นใช่ไหม
ใช่ครับที่ ไอ้พวกนี้ตายยากมาก
อันเนี้ยนะ
ใช่พอฉีดยาเนี่ยที่แห้งๆนี่เนี่ยที่มันเริ่มตายมั้งแต่ว่ามันยังมีตัวอยู่เนี่ยนะ
ยังมีตัวอยู่
ใช่
อันนี้ยายาที่จะกำจัดเขาเนี่ยชื่อยาอะไรเอ่ย
ชื่อยาเหรอส่วนมากก็จะเป็นพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟไรแดงเนี่ยใช้ได้ครับยาหนอนทั่วไป
ได้เลยนะ เราไปปรึกษาร้านที่เขาขายเกี่ยวกับพวกยาฆ่าแมลงพวกนี้นะ
ใช่ครับ ครับ
ยาเอ่อตามร้านขายพวกปุ๋ยพวกยามีเนาะ
ใช่ ถ้าให้ดีนะเอาผ้าชุบน้ำก็ได้ลูบออกให้หมดเลยถ้าไม่งั้นมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับจะไม่หมด
อืม อ๋อ
ครับ
แม้กระทั่งเราฉีดยาไปแล้วมันยังออกไม่หมดนะนะ
ใช่ครับ ครับเนี่ยฉีดไปหลายรอบแล้วก็ยังมีตัวอยู่
อ๋อ ก็เลยต้องตัดสินใจต้นนี้ต้องมายกยอด
ใช่ครับผมจะ
โอเค
ตัดแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆเลย
นี่นะคะ
ใช่ครับมันมีเง้ายาวตรงนี้
เง่ายาวอย่างเงี้ย สามารถหั่นเป็นท่อนๆได้
ได้เหมือนพวก
ได้หลายตอเลย
เหมือนพวกปลากายดาวพวกบุตรหั่นได้เหมือนกันเลย
ไม่เอฟพี่สงสัยว่าเขาไม่มีใบเนี่ยมีแต่ตอเนี่ยเขาสามารถจะแตก
ถ้าถ้ามีตาอยู่แตกครับแต่เราต้องดูว่าตาอยู่ตรงไหนครับผมจะยกสัก
อ๋อ อ๋อโอเค โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูวิธีการยกยอดค่ะ
สามใบแล้วกัน
เนี่ยจากอาจารย์เอสของเราค่ะ
<laughs>
<laughs> ถ่ายให้ผู้ชมได้ชม
เอาแค่สามใบแล้วกัน
อันนี้นะ มีรากแค่นี้รอด
ใช่ รอดครับ
รอดนะ นี่ผู้ชมขาเนี่ยรอดนะ ไม่ต้องกลัวไม่รอดนะ นี่การยกยอด แล้วมาดูน้องเขาจะ จะหั่น หั่นข้ออีก
แต่งใบให้มันสั้นลงจะได้ไม่ไปเลี้ยงเยอะ
อืม แต่ตัดออกหมดเลยไม่ได้
ออกหมดก็ได้ครับแต่ว่าเก็บเหลือไว้ให้หน่อยก็ยังดี
ก็ได้อีก อืม มาสวนแล้วก็ต้องมาเก็บความรู้ไปฝากผู้ชมทางบ้านให้ได้เยอะที่สุดค่ะ
แต่งไอ้พวกนี้ออกครับหาตาดูว่าจะอยู่ตรงไหนแค่นั้น
อืม อืม เห็นชัดไหม ร- รากพวกนี้เป็นรากเสียอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพื่อ เพื่อเราจะได้เห็นตาใช่ไหมเอส
ใช่ครับ
อืม
จริงๆเหลือไว้ได้ก็ได้นี่ตามัน
ไหนสังเกตยังไงตาม
นี่ครับ นี่นะมันจะเป็นเขี้ยวนิดเดียวแล้วครับ
นี่นะ อ๋อ เห็นชัดไหมคะ นี่นะ เป็นเขี้ยวนะ โอเค
ทีนี้ผมต้องหาที่จะตัดข้อไหนออกข้อนี้ก็แล้วกัน
นี่ข้อนี้
เดี๋ยวเอาสองใบบนไว้ อืมเสียไปไปนะ โดนใบนี้ด้วย ไม่เป็นไร
โอ้นี่นะก็ก็มีรากหน่อยเดียวเช่นเดียวกัน
ครับ
เนี่ยผู้ชมขาเนี่ยเท่ากับได้เนี่ยต้นนี้เท่ากับได้มา
นี่ก็ยังมีตา
สอง หนึ่งยอดกับหนึ่งตอแล้วนะเดี๋ยวมาดูอีก
น่าจะมีอีกตา น่าจะมีอยู่ น่าจะได้สักสองตา
อ๋อโอเคโอเค ป้าสวัสดีค่ะ
เอามาหั่นอีก จน จนจะหมดต้นอะหั่นไปเรื่อย
หั่นหั่นหั่นไปเรื่อยๆนะ
ๆนะยังไม่ใช้ นี่ตา
โอ้ยเอสพี่พี่ยังไงพี่ก็ดูไม่ออกนี่นะ
ใช่ใช่ครับ
เออยังไงถ้าถ้าคนไม่ไม่มีความไม่มีความเชี่ยวชาญไม่มีความชำนาญดูไม่ออกเลยนะคะ
ครับ ใช่
อ๋อ มีตาอยู่ถ้ามีตาเนี่ยมันงอกแน่นอน
งอกครับ
โหแต่ต้นนี้สีสวยด้วยอ่ะ
แต่
สีสวยด้วยค่ะผู้ชมค่ะ เนี่ย ได้อีกแล้ว
ได้ท่อนครับ
โอ้นี่อีกข้อหนึ่ง
มีหนึ่งตา
อันนี้มีกี่ตาเห็นชัดไหม
น่าจะอยู่ฝั่งนี้ รากอาจจะบัง ก็เด็ดทิ้ง
อืม
นี่ตา
เป็นสองตาแล้ว
น่าจะได้สองตาอันนี้
โอเคผู้ชมขาดูสิได้แล้วเนี่ยได้แล้ว ได้แล้วและอันนี้อีกอันนี้หั่นได้อีกไหม
ได้อีกครับ
หั่นได้อีก สุดยอดสุดยอด หั่นได้อีกหั่นได้อีก
หาตาก่อน
โอ้ยต้นเล็กๆที่พี่เลือกไปเนี้ยพี่จะต้องเลี้ยงกี่เดือนถึงจะได้ยกหลายๆข้อแบบเนี้ย
โอ้โห
สองปีได้ไหม
สองปียังต่ำ
<laughs> ตายเลยแก่ก่อนไหมเอส
<laughs>
แก่ก่อนเนี่ยแก่ก่อน
ยัง ทันอยู่แล้ว
ทันอยู่แล้วนะ ทันอยู่แล้วนะคะ คลิปนี้เราจะถ่ายให้ผู้ชมได้ชมสั้นๆนะคะกับการยกยอดนะคะ ตัดข้อ การขยายจำนวนของโชคเก้าชั้นค่ะโดยที่นี่น้องเอส เป็นคนพาเราทำ เป็นคนบอกวิธีเราทำ ป้าไปเที่ยวไหนมาคะ
พาไปเที่ยว พาไปเที่ยว
ป้าไปเที่ยวไหนมา <laughs>
ผมยังหาตานี้ไม่เจอ
ไปเอาข้าวมา อืม โอ้สรุปแล้วอ่ะอันนี้อันนี้เราต้องตัดได้อีกไหม
ตัดได้ครับ
ตัดได้อีก
ใช่ตัดจนสุด
โดยที่ไม่มีใบนะเอส
ได้ครับ
ใช่แล้วต้นนี้จะได้กี่กี่ตอเนี่ย การขยายพันธุ์เนี่ยวิธีวิธีนี้เป็นวิธีที่แบบ หน้าตาได้เหมือนแม่ที่สุดใช่ไหม
ก็แล้วแต่ตาเขาบางทีก็เผือกมันก็มี
เผือกก็มีจริงเหรอ
ขี้เหร่มันก็มี สวยเลยก็มี
จริงเหรอสวยกว่าแม่ก็มี
ครับ นี่ครับ
แล้วดูตัวตัวอย่างแม่เขาค่ะตัวอย่างแม่เขาก็สวยนะเนี่ย เนี่ยสวยอยู่ สวยอยู่แต่เขาโดนเพี้ยลงค่ะผู้ชมค่ะแล้วก็น้องก็เลยเอามายกยอด อันนี้เราต้องไปล้างน้ำก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวต้องไปล้างน้ำที
ฉีดยาด้วยไหม หรือไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนะ
เพราะ ฉีดไปก็
ล้างน้ำ
นี่แหละเดี๋ยวเอาผ้าเช็ด
หรือเดสมอเล่
ก็อยู่ได้
อืม อืม
ได้คอครับ
โอ้ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่แล้วนะสี่แล้วแล้วยังมีตรงนี้อีกนะ
จะได้อีกสักสองสาม เดี๋ยวผมดูตาอีกที แต่ตาจะอย่างนี้จะดูยากมากครับ
เอา เอาจริงๆนะพี่อุ้ยมันก็ต้องดูยากสิ เราแบบ แบบตัดเสี่ยงๆไปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ ต้องดูตาก่อน
เดี๋ยวรากจะเยอะเลยเราก็ต้องแต่งออกที่ไม่จำเป็น
ไม่ต้องกลัวเขาตาย
ไม่ต้องกลัว
เพราะว่ามีแค่นี้เขาก็รอดค่ะผู้ชมค่ะเนี่ยแค่นี้เขาก็รอดนะ
เจอตาตานี้
เจอแล้ว
แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นมาอะไรเพราะเหมือนจะมันจะบอด
นี่นะ
แต่ก็ต้องลองดู
ก็ลองดูเผื่อเขาขึ้นเขาขึ้นก็ถือว่าเป็นผลดีใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าโอเค
รากไม่ดีเราก็เอาออกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปทำให้เน่าอีก
อืม โอ้โหได้ไม่รู้กี่ไม่รู้กี่ต่อกี่ กี่ยอดเลยเนี่ย
นี่อีกตาหนึ่ง
โอ้ยเนี่ยอันนี้เห็นชัดเลย
ตานี้ชัดเลย ใช่
เห็นไหมคะเนี่ยผู้ชมขาเนี่ย นี่คือตาของเขานะแต่แปลกมากเลยนะในเมื่อเขามีตาแบบนี้แต่เขาอยู่ในต้นเนี่ยทำไมเขาไม่แตกออกมาตอนนั้น
ไม่ครับเพราะมันอยู่ลึกครับ ถ้าไม้พวกนี้ถ้าไม่ตัดยอดมันก็ไม่แตก นอกจากเป็นสมบูรณ์เกินจะแตกออกมาข้างเป็นกอกอเลย
อ๋อ อ๋อ โอเค
ข้างล่างน่าจะหมดนะ น่าจะได้ตานี้ผมก็ไว้อย่างนี้เลยปลูกอย่างนี้เลย
อืมแค่นี้นะคะ ได้ได้กี่ ได้กี่ตอ เอ็ดนับให้พี่หน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกตอ
ครับแล้วก็ยอด
หกตอนะคะ แล้วก็หนึ่งยอดค่ะ เท่ากับเนี่ยเรายกออกมา แยกออกมาได้หกต้นเลยค่ะผู้ชมค่ะ
ใช่ครับแล้วต่อ
หกตอ
ตอหนึ่งเนี่ยตอหนึ่งน่าจะมีตาสองตายังยังต่ำ
อย่างต่ำ
ครับ
อย่างต่ำต้องมีแตกออกมาสองต้น
ใช่
สอง สองยอดนะคะ
ครับ
ต้องมีแตกออกมาแน่นอนค่ะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย โชคกระชั้นต้นเดียว แต่ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้นะ เขาก็จะอยู่ยังไงอย่างนั้น ต้นเดียวอยู่อย่างนั้นนะ
ใช่ครับ
กี่ปีกี่ปีก็จะอยู่ต้นเดียวอย่างนั้น
ใช่
อุ้ยสุดยอด สุดยอดค่ะ เนี่ยเราได้ความรู้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากรู้วิธีขยายจำนวนทำจำนวนของโชคเก้าชั้นค่ะ ก็สามารถสามารถทำตามได้นะคะ ที่เราถ่ายให้ชมค่ะ วันนี้น้องเอสมาให้ความรู้เรานะคะ ถ่ายคลิปค่ะ โอ้ ติดตามตอนต่อไปนะคะ ได้ทั้งหมด หกตอกับหนึ่งยอดต้นเดียวสามารถขยายออกมาให้เขาได้เจ็ดต้น แล้วเดี๋ยวมาลุ้นหน่ออีกรอบหนึ่งค่ะ สามเดือนเราจะเข้ามาลุ้นทีหนึ่ง
<laughs>
<laughs> โอเค ขอบคุณน้องเอสค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งยอดกับหกตอค่ะ เห็นไหม โชคเก้าชั้นต้นเดียวสามารถเนี่ยขยายออกมา ตัดข้อออกมา ได้ตั้งหกข้อหกตอ สุดยอดเลยค่ะ มาดูต่อผู้ชม เนี่ยดูสิ
นี่ใช้เวลาประมาณ สามอาทิตย์ได้มั้งเนี่ยสามอาทิตย์
นี่สามอาทิตย์
ประมาณสามอาทิตย์กว่า
เนี่ยน้องเขาบอกว่าเนี่ยตัดตัดข้อเอาไว้เนี่ย แล้วก็ก็แตกออกมา แล้วดูดิ แล้วไม่ได้ไม่ได้ทนุถนอมอะไรเลยนะโอ้ยเป็นเราเนี่ยทนุถนอมอย่างดีเลย
ๆแล้วต้นนี้สวยด้วยครับ
เนี่ย ต้นนี้นะคะ
พอดีมัน มันเข้าไส้ไปผมก็เลยต้องมาคว้านเนื้อเน่าออกแล้วก็มาหั่น
อ๋อพี่เคยเห็น
เหลืออยู่แค่สอง
พี่เคยเห็นบางที บางทีมันจะมีเชื้อรากิน กินเข้าไปข้างในใช่ไหมคะ
ใช่
กินเข้าไปข้างในเน่าๆเลยนะ
ต่อยาวประมาณนี้ครับผมหั่นได้สองชิ้นมันเน่าหมดเลยครับ เหลือแค่สองชิ้น
อ๋อ ค่ะ อ๋ออ๋อโอเคค่ะ เนี่ย สองอาทิตย์น่ะงอกออกมาแบบนี้ สองอาทิตย์เนาะ
สามครับ
สามอาทิตย์นะคะ สามอาทิตย์งอกมาแบบนี้เลย แล้วน้องบอกว่าต้นนี้สวยด้วย โอ้ สุดยอด